ช่วงก่อร่างสร้างเมืองกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมือง
สวัสดีค่ะหนุ่มยอผอ
สวัสดีครับคุณรีด สวัสดีครับคุณผู้ชม
เรารู้ว่าการพัฒนาเป็นเรื่องจำเป็น แต่ขอถามหนุ่มยอผอค่ะว่า กรมโยธาธิการและผังเมืองมีภารกิจด้านการพัฒนาเมืองเพื่อประโยชน์อะไรคะ
ครับคุณรีด ประโยชน์หลักๆ ในการพัฒนาเมืองก็เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเมืองให้มีความพร้อม และรองรับการขยายตัวทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม รวมถึงเมืองมีความปลอดภัยจากธรรมชาติ มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีระบบสาธารณูปโภคที่ได้มาตรฐาน โดยที่การพัฒนานั้นอยู่บนพื้นฐานความต้องการและการมีส่วนร่วมของชุมชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียครับ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าในปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยเจอกับวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่การพัฒนาเมืองมิอาจหยุดยั้ง ต้องดำเนินการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ ควบคู่ไปกับการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตแบบ New Normal ได้อย่างกลมกลืน ทั้งนี้การพัฒนาเมืองที่ผ่านมา เราได้มุ่งเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ชุมชนต่างๆ เช่น พื้นที่ชุมชนตามผังเมือง พื้นที่เพื่อการท่องเที่ยว พื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี และพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ โดยมีระบบโครงสร้างพื้นฐานพร้อมองค์ประกอบต่างๆ เช่น งานก่อสร้างถนนและสะพานในพื้นที่ชุมชน งานปรับปรุงระบบระบายน้ำ และก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วม งานก่อสร้างเขื่อนป้องกันการกัดเซาะของตลิ่งริมแม่น้ำ และริมทะเลทั่วประเทศ รวมถึงงานปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรม อย่างการปรับปรุงพื้นที่สวนสาธารณะ พื้นที่ริมแม่น้ำริมตลิ่ง พื้นที่ริมบึงเป็นต้นนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่การจัดวางผังเมือง การจัดวางแผนงานโครงการพัฒนาเมืองร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นและจังหวัด ในการกำหนดทิศทางของการพัฒนาพื้นที่ แผนปฏิบัติการพัฒนาตามผังเมือง นอกจากนี้เรายังมีการศึกษา วิเคราะห์ และสำรวจ ออกแบบ และรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพื่อให้การก่อสร้างเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ด้วยนะครับ เพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พื้นที่ชุมชนมีความสมบูรณ์ของระบบโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสม และเพียงพอในการรองรับการเติบโตของเมือง ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวครับ
คุณผู้ชมคะการที่จะก่อร่างสร้างขึ้นให้เป็นเมืองนั้น นับว่าเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆ แต่หากไร้ซึ่งการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพแล้ว การก่อร่างสร้างเมืองขึ้นมา ก็อาจจะไร้ความหมายกันไปเลยค่ะ
เห็นด้วยครับคุณรีด
ส่วนเสาร์หน้านะคะ เราจะมาดูกันว่า ภารกิจหลักสำคัญเร่งด่วนของงานพัฒนาเมือง มีอะไรบ้างวันนี้รีดและหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองลาไปก่อน สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ